Travel distance while sprinting เพื่อนๆจะต้องวิ่งแบบพุ่งตัวเป็นระยะทาง 250 เมตรนะคะ วิธีการวิ่งแบบพุ่งตัวก็คือการที่กดชิปซ้ายนะคะ แล้วก็วิ่งมันจะแบบวิ่งเหมือนก้มหน้านิดนึงอะค่ะ พยายามไปข้างหน้าเร็วๆอะค่ะ อันนี้เนี่ยเวลาวิ่งนะเราจะต้องใช้ energy ด้วย energy ก็คือแถบขาวทางด้านซ้ายที่อยู่บนพวกเลือดกับเกราะนะคะ ถ้าเกิดว่า energy เต็มเนี่ยมันก็จะเป็นขาวเต็มๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าหมดมันก็จะค่อยๆถอย และถ้าเกิดว่าหมดแล้วก็ไม่สามารถวิ่งพุ่งตัวได้นะคะ จะต้องรอมันฟื้นฟูใหม่แล้วก็กดวิ่งใหม่ อันนี้น่าจะเล่นไปทำไปโดยที่ แบบเสร็จไม่รู้ตัวประมาณนั้นนะคะ Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet และ Prompt Pay ตาม QR Code และเบอร์นี้ ฉันขอตัวลาไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ